หนาวกายจะหาใครมาแอกอดนอน สวัสดีพี่น้อง หนาว มื้อนี้หนาว เลยมาถ่ายบรรยากาศหนาวๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง มันคือหนาวหลายแท้ ยามมื้อเช้า ย่างมานำทุ่งนำท่า โอ้ มาพ้อนกเป็ด นกเป็ดหมู่บักใหญ่ อ้าว พากันบินขึ้นย้านคน พี่น้องเอ้ย ประเทศใดก็ได้ทุกประเทศในยุโรปนี่ล่ะ ก็คิดฮอดคิดถึงเมิดคู่กันคู่คน ส่งใจไปให้กันเนาะ ฮักกันไว้เพิ่นว่า หนาวหลายบ่มีแนวเฮ็ดก็เลยถ่ายมานำทุ่งนำท่า หนาวบ่พี่น้องทางพุ้น ทางพี้คือหนาวคักแท้ ทางพี้หนาวคัก หาฟืน ลงมาหาฟืน ผิงหนาว ยามนี่ผู้บ่าวงาม ผู้สาวพันขาแตก ผู้สาวพันขาแตก หน้าแตก หน้ามุ่นออกลอกแอกแลกบ่งาม เป็นจั่งใดก็คิดฮอดกันคือเก่าเนาะจ้าเนาะ รอแหน่เด้อ ถ้าหาตอบคอมเมนต์บ่ทันก็ได้ เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้อยู่แต่ละมื้อแต่ละเว็น แต่ว่าก็เอาใจใส่คือเก่านั่นละ คิดฮอดกัน อยากมาเห็นกัน เลยลงมา มันหนาวหลายบ่มีแนวสิเฮ็ด พี่น้อง สิร้องเพลงก็ร้องบ่ออก สิร้องเพลงก็ร้องบ่ออก จักสิร้องเพลงหยัง เฒ่าก็บ่อยู่สมเฒ่าเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย ย่างมา มาพ้อดอกงิ้ว ร้องเพลงจักเพลงบ่ คือหนาวหลายแท้ มาพ้อบักงิ้ว ดอกบักงิ้ว ย่างมานำทุ่งนำท่า หนาวลม ผู้ใหญ่เขาให้ห่มผ้า หนาวฟ้าเขาให้ผิงไฟ หนาวผู้หญิงเขาให้อิงผู้ใหญ่ แต่หนาวกายจะหาใครมาแอกอดนอน เฮ้ย หนาวคิดเพลงก็บ่ออกพี่น้องเอ้ย บ่กอดไผละ กอดเอิกเจ้าของนี่นะเนาะ จั่งสิอุ่น แต่มดแดงมันก็ยังห้อยอ่อนต้อนแอนแตนอยู่ อยู่นำดอกบักงิ้ว โอ้ย บักงิ้ว เดี๋ยวนี้เด็กน้อยมันบ่รู้จักดอก บักงิ้ว ดอกบักงิ้วเป็นจั่งใด ไปเก็บบักงิ้วมาให้แหน่ สิมากินเมี่ยง จ้างก็บ่รู้จัก มันจะว่าหมากอะไรเขียวๆ ห้อยอ่อนต้อนแอนแตนอยู่นั่น มันสิว่า บ่รู้จัก ย่างมาก็บ่รู้จัก บ่ได้บอกเด็กๆ เด็กน้อยสมัยใหม่ ทุกมื้อนี้ ฮอดยามนี้ดอกบักงิ้วก็จะบาน มันจะเป็นหน่วย ฝนตกค่ำเดือน 3 เดือน 4 ดอกบักงิ้วก็จะบาน บานแล้ว มันก็จะเป็นหน่วยแก่ หน่วยแก่แล้วก็เป็นยาดหมอน พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดพาทำมา ก็ถิ่มฮีตถิ่มคองแหน่ ก็ได้ฮีตได้คองแหน่นี่ล่ะ ดอกบักงิ้ว งามเนาะพี่น้อง พามาชมท่งชมท่ามันหนาว หนาวคักหนาวแน่ บ่มีแนวสิคิดสิทำ พุ้นละ 2 โมง 3 โมงพุ้นละ จั่งสิได้ไปหาเฮ็ดอิหยัง จั่งสิเข้าที่เข้าทาง ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย หนาว สิเอาหาฟืนไปดังไฟก่อน ผิงไฟนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังนี่ดอก ยายสายหยุด ป้าสายหยุดก็มานำท่งนำท่านี่ล่ะ ฟังเสียงนกเสียงกา คือจั่งมีชีวิตชีวาอยู่ คือจั่งอบอุ่นขึ้นจักหน่อยอยู่ ส่ำนี้จ้า หวัดดีจ้า